สวัสดีครับ สวัสดี พบกับเรานะครับ ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม นี่ครับ เราก็ พาช้างนะครับ มากินต้นสับปะรดนะครับ วันนี้ ต้นสับปะรดก็ มาส่งแล้วนะครับ วันนี้2 คันนะครับผม น้องช้างก็กินยาเลยนะครับ ดูพ่อใหญ่กินนะครับ นี่ครับ ท่านใดอยากช่วยค่าอาหารนะครับ กด คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม คันละ700คะแนนเท่านั้นนะครับ <coughs> นี่ครับ เราก็สั่งมาให้แล้วนะครับ2 คันรถนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ตอนเช้ามาแล้วนะครับคันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ นี่2 คันนะครับ ก็จะเยอะหน่อยนะครับ หมดนี่ 1,400นะครับ <coughs> ได้2 คันนะครับ กินได้ประมาณ 4-5 วัน 6 วันนะครับ กินด้วยกัน6 เชือกด้วยกันนะครับผม สั่งได้ดังใจเลยนะครับ อันนี้คือเรารายได้ส่วนหนึ่งที่เราจะกินด้วยกันนะครับผม <coughs> ส่วนรายได้ที่ เราได้อีกทีหนึ่งก็คือเราไปซื้อให้แต่ละเชือกนะครับ ครับผมก็แล้วแต่ควานนะครับ ท่านใดกินหมดเร็วก็สั่งเร็วนะครับ ท่านใดกินหมดช้าก็สั่งช้านะครับ น้องช้างก็กินอย่างมีความสุขนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยทุกเชือกเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเราครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม2 คันนะครับ ก็ที่นี่ก็อาจจะถูกหน่อยนะครับผม 1,400 คะแนนนะครับ จุเยอะใหญ่จุใจแน่นอนนะครับผม ครับวันนี้ก็ ก็แม่ๆท่านใดอยากทำบุญนะครับ ก็มาสอบถามได้นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นน้องชมพู่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ก็จะกินเรื่อยๆนะครับ อาบน้ำนะครับ ขัดตัวตัวสวยมากเลยนะครับ ส่วนชมพู่เราก็ อาบมาเท่าไหร่ก็เล่นดินเท่านั้นนะครับผม ก็ยังเด็กนะครับ ยังซนอยู่นะครับ อะไร สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ช้างของเราก็จะกินได้ทุกเชือกนะครับผม เดี๋ยวพ่อพานจะพาไปดูพลายโจโจ้นะครับ พ่อพันธุ์ของเรานะครับ นี่ก็โจโจ้นะครับ โจโจ้ก็ได้กินนะครับ กินจุจุใจแน่นอนนะครับผม เราไม่มีกักไม่มีตุนนะครับ โจสวัสดีครับเร็วครับเร็วลูก ครับก่อนบนสูงครับ ครับเร็ว ครับ นี่ครับ ตัวสูงใหญ่พ่อพันธุ์ของเรานะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ของเรานะครับ ก็ให้กินเยอะๆนะครับ บำรุงนะครับ ตอนนี้ก็ผสมน้องชมพู่ไปได้10 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งที่10ไปแล้วนะครับ เราก็ พ่อพันธุ์ก็จะกะไว้ประมาณ12 ครั้งนะครับ ก็คือตีไปเดือนละครั้งนะครับ 12 เดือนมี1 ปีนะครับลองคิดกัน เพื่อจะโชคดีมีโชคมีชัยนะครับ มีลูกน้อยนะครับ ช้างเชือกเล็กๆนะครับ มาให้แม่ๆ FC ได้ รับชมและเอ็นดูนะครับผม เราก็ไม่มีลูกช้างครับ ก็อยากมีลูกช้างนะครับ เผื่อช่องจะดังกับเขาบ้างครับผม <laughs> นี่ก็มีแต่พ่อพันธุ์ก่อนนะครับผม โจโจ้ พ่อพันธุ์ของเราก็อายุ 23 ปีแล้วนะครับ ช้างเชือกนี้จะค่อนข้างกินสำอางนะครับ กินช้านะครับ เป็นช้างที่หุ่นหล่อมากเลยนะครับ เวลาเขากินเขาก็จะ สะอาดนะครับดูครับ ปัดดินออกก่อนนะครับ ปัดดินออกก่อน แล้วก็ค่อยกินนะครับ นี่ครับ สีดอโจโจ้นะครับโจโจ้ bye bye เร็ว บนสูง bye bye บนสูง ครับด้วยเร็ว ครับด้วย ครับ ครับด้วยเร็ว ครับ ครับเลย บนสูง ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายน้องมงคลต่อนะครับผม ส่วนเชือกนี้ชื่อน้องมงคลนะครับนี่อายุ36ปีนะครับน้องที่ว่าขาไม่ค่อยดีนะครับ น้องก็จะกินเก่งนะครับ ช้างเวลาได้กินใบสับปะรดนะครับก็จะ นี่ครับอร่อยอร่อยกินอย่างฟินเลยนะครับผม เดี๋ยวพอลงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะมาให้ชมนะครับว่า สับปะรด2คันของเรานะครับในราคา 1,400 คะแนนได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่ส่วนหนึ่งเราก็เอามาให้ช้างกินไปแล้วนะครับผม นี่ครับน้องจะขาไม่ดีนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะให้ดูนะครับ ขาหลังนะครับผม ขาด้านซ้ายนี่ครับขานี้นะครับ จะยาวนะครับยาว ขานั้นก็จะปกตินะครับแต่ขานี้จะยาวกว่านะครับ แต่หางนะครับหางก็จะสั้นนะครับ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยนะครับมาอยู่นี่นะครับ ร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ดูอ้วนท้วมเลยนะครับ ก็จะนี่ครับอ้วนประมาณนี้เลยนะครับ ท้องลากดินเลยนะ อ้วนหัวใหญ่ ครับผม ก็ส่วนหนึ่งก็เป็น จากการขายผลไม้ออนไลน์นะครับที่เรามี แนนนะครับมาช่วย เอาสับปะรดให้น้องกินนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปให้ชมนะครับว่าเยอะขนาดไหนนะครับสองคันรถนะครับผม นี่นะครับผม นี่ถ้าท่านใดสนใจนี่ครับนี่กระบะคอกนี้นะครับ นี่ครับ 1,400 คะแนนครับเยอะมากเลยนะครับ กินก็ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนหนึ่งเราก็เอาไปให้ช้างกินแล้วนะครับ นี่ก็ส่วนที่เหลือนะครับ2คันรถนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับพอได้กินอยู่นะครับ 5-6 วันนะครับผม ก็วันนี้ก็ พ่อควานก็ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับกดติดตามและให้กำลังใจช่องพรามซับน้องชมพู่ด้วยนะครับ ครับผม วันนี้พ่อควานก็นำคลิป ดีๆมาให้ชมนะครับผมครับ นี่พ่อควานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม